นี่นะครับ วันนี้อาหารน้องขาวนะครับ ก่อนไปทำงาน มาลูกมา อาหารเม็ดเนาะ มีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว วันนี้แม่ค้าเขาใจดี เขาแถมหมูสับให้หนูด้วยนะครับ หนูจะได้กินยากินข้าวนะ วันนี้ไปตัดไหมนะลูกเนาะ ตัดไหม ตัดไหมเสร็จจะได้ถามหมอ อาบน้ำให้หนู วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเขาส่งเสื้อผ้าอาหารขนมมาให้หนูด้วยนะ ผู้ใหญ่ใจดีที่รับอุปการะหนู ตั้งชื่อให้หนูว่าน้องมีตังค์นะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูต้องรอถึงวันที่ 11 เดือนหน้านะลูก ท่านถึงจะลงมารับหนู สุขภาพแข็งแรง หนูโชคดีแล้ว ที่ไม่ต้องกลับไปอยู่ป่านะลูกนะ กินซะ